ห้าคนถูกกวาดต้อนลงมา สามสิบ คนที่ต้องโทษหนักตามหมายจับข้อหาบุกรุกก่อสร้างแผ้วถาง ถือยึดถือครอบครองกระทำการใดๆอันเป็นการทำให้เสื่อมสภาพหรือเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ไปจากแก่จากเดิมแก่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้รับการอนุญาต ตามมาตราที่ สิบเก้า แห่งพรบอุทยานแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทำให้ชาวบ้านอาจต้องระวังโทษจำคุกถึง สี่ถึงยี่สิบ ปี ปรับ สี่แสน ถึง สอง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และนี่เป็นแค่ข้อหาเดียวเท่านั้น คุณคงจำประเด็นเรื่องการถือครองที่ดินได้ว่า ชาวปกาเกอะญออาศัยทำกินในพื้นที่บางกลอยใจแผ่นดิน มาก่อนที่จะมีประกาศพรบอุทยานแห่งชาติ กฎหมายป่าไม้ และพรบป่าสงวนฉบับแรก มีหลักฐานยืนยันจากคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุด ว่าชาวกะเหรี่ยงบางกลอยใจแผ่นดินคือชนเผ่าพื้นเมืองที่ถือกำเนิด และตั้งรกรากในใจแผ่นดินผืนป่าแก่งกระจาน ที่ผืนป่าสามารถรักษาการเสื่อมสภาพของหน้าดินเอาไว้ได้จนถึงปัจจุบัน ก็เป็นเพราะภูมิปัญญาการบริหารทรัพยากรธรรมชาติในรูปแบบไร่หมุนเวียน เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาที่ได้รับมาในตอนแรก จึงไม่มีอะไรตรงกับความเป็นจริงทั้งสิ้นค่ะ ปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการควบคุมตัว เพราะว่ามีบรรยากาศที่ตึงเครียดมาก เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ทนายความที่ชาวบ้านไว้วางใจและญาติเข้าพบ ชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจภาษาราชการและไม่รู้กฎหมาย ไม่สามารถต่อสู้คดีเองได้ กระบวนการดังกล่าวทำให้ชาวบ้านต้องรับสารภาพข้อกล่าวหาด้วยความหวาดกลัว ส่งผลให้ ยี่สิบสอง คนที่ถูกจับกุมได้ในที่เกิดเหตุต้องถูกฝากขังทันที พฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการละเมิดสิทธิโดยชอบธรรมที่ผู้ถูกจับพึงมีในการพูดคุยกับทนาย และเป็นการใช้ช่องโหว่ทางภาษาโดยไม่คำนึงถึงศักยภาพในการสื่อสารและทำความเข้าใจข้อกฎหมายของชาวบ้าน แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการปล่อยตัว แต่ก็แลกมากับเงื่อนไขว่าห้ามผู้ต้องหากลับเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกจับ และพื้นที่อุทยานที่ไม่ได้รับอนุญาต คราวที่แล้วที่ชาวบ้านปักหลักณสะพานชมัยมรุเชษฐ์เพื่อเจรจาให้เกิดการแก้ไขปัญหา ก็ได้รับการตอบรับจากภาครัฐในการชะลอการดำเนินคดีใดๆก็ตามที่เป็นอยู่ในขณะนี้ แล้วเราก็ได้กรรมการมาหนึ่งกรรมการนะคะ มีอนุกรรมการทั้งหมดห้าสาย โดยก็ได้คุณธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งเอมมาในฐานะที่จะเจอเขาเป็นประธานกรรมการค่ะ แต่ปัญหาก็คือแม้ว่าเราจะตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ก็ยังเกิดการโจมตีด้านภาพลักษณ์ต่อพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยการใช้กลยุทธ์ทางสื่อ ซึ่งหลายคนน่าจะเห็นในช่วงนี้นะคะ ว่ามีทั้งสื่อที่เชื่อถือได้ และสื่อที่เป็นเว็บไซต์ก่อตั้งขึ้นใหม่ หรือไม่ได้มีข้อมูลในด้านนี้อย่างจริงจัง กลยุทธ์เหล่านี้ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันชัดเจน นอกจากการให้นอกจากทิศทางการให้ปากคำของเจ้าหน้าที่ว่าเกิดเหตุอะไรบ้างในแก่งกระจานที่น่าจะมาจากความคิดของพี่น้อง มันสร้างเสริมอคติและความเกลียดชังต่อชาติพันธุ์อยู่เรื่อยๆ ภาครัฐพยายามผลักให้ชนพื้นเมืองที่เป็นคนชายขอบอยู่แล้ว ต้องกลายเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกเพิกเฉย ด้วยความคิดที่ว่าพวกเขาไม่มีคุณค่าพอที่จะได้รับสิ่งที่เรียกร้องนั่นก็คือบ้าน เมื่อวานนี้ชาวบ้าน ยี่สิบแปด คนได้รับแจ้งจากพนักงานสอบสวนให้ไปที่สภ.แก่งกระจานเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม แสดงให้เห็นว่าข้อตกลงการชะลอการดำเนินคดีที่ภาครัฐกระทำร่วมกับชาวบ้านไม่ได้รับการรักษาแม้แต่น้อย และจนถึงวันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม คณะอนุกรรมการแก้ไขกฎหมายและคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาคดีความ ก็ยังไม่มีการประชุม ด้วยเหตุว่าติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทำงานไม่ได้ แต่กลับปล่อยให้มีการกระบวน แต่กลับปล่อยให้มีการดำเนินกระบวนคดีทางกฎหมายต่อมา หากคุณมองไม่เห็นปัญหาในประเด็นนี้นะคะ ดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการชะลอการดำเนินคดีต่อชาวบ้านจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดในขณะนี้ เพราะว่าภาครัฐและชาวบ้านตระหนักดีว่าทั้งสองฝ่ายมีต้นทุนทางกฎหมายไม่เท่ากัน รัฐไม่สามารถลงมาถกเถียงกับกลุ่มคนที่ถูกผลักติดชายขอบซ้ำซ้อนกันหลายวงเช่นชาวปากยอได้ วิธีที่ทั้งสองฝ่ายจะสามารถเจรจาแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องให้มีคณะกรรมการช่วยเหลือชาวบ้านในด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชน เพื่อให้พวกเขาขจัดปัญหาเดิมในการเป็นพลเมืองชั้นรองในโครงสร้างทางกฎหมายออกไปก่อน และมีสิทธิในการเรียกร้องอย่างเต็มที่ ในการนี้จะต้องให้อนุกรรมการทั้งสองชุดได้ทำงานโดยมีความก้าวหน้าซึ่งเป็นรูปธรรมก่อน สอง คือเราจำเป็นต้องมองกฎหมายด้วยเลนส์ของมนุษยธรรมด้วย ไม่เพียงแค่บทลงโทษและช่องโหว่ที่มีโอกาสหยิบฉวยมาใช้เท่านั้น เราต้องมองว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นกฎหมายนิติธรรมต่อบุคคลทุกกลุ่มจริงๆหรือไม่ ตั้งแต่ผู้มีอำนาจไปจนถึงคนยากไร้หรือเปล่า ปัญหาตั้งต้นในกรณีบางกลอยใจแผ่นดินก็มาจากมุมมองของรัฐในการถือครองทรัพยากร ที่ไม่ให้ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารพื้นที่ทำกิน ทั้งที่พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรกที่จะได้รับผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงทางระบบนิเวศ ดังนั้นการกระหน่ำบังคับใช้กฎหมายโดยไม่คำนึงถึงเหตุแห่งปัญหา จึงเป็นการละเลยความจริงของปัญหาชาติพันธุ์ทุกๆกลุ่มในประเทศไทย
ไม่กะจะตั้ง จะเข้าไปตั้งตรงนั้นหน่อยดิ
ข้อ สาม พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี สองห้าหกสอง เกิดจากการเรียกร้องของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเขตป่าอุทยาน ทับซ้อนที่ดินทำกิน อยู่อาศัยและผืนป่าชุมชน แต่เนื้อหาภายในก็ยังไม่สามารถจัดการปัญหาความขัดแย้ง และส่งเสริมให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมีบทลงโทษที่รุนแรงและเพิ่มอำนาจให้แก่เจ้าหน้าที่อุทยานมากขึ้น ในเมื่อแก่นสารส่วนหนึ่งของกฎหมายระบุว่าคุณค่าของประชากรสำคัญเท่าๆกับคุณค่าของผืนป่าเราอาจจะต้องทบทวนว่าแนวทางการจัดการป่าโดยเฉพาะหลังยุคคอสอชอซึ่งถือว่าเป็นมรดกเผด็จการเนี่ย มีการจัดการด้วยแนวคิดทางทหารนะคะแล้วมันมีประสิทธิภาพจริงๆไหมและประสิทธิภาพนั้นหมายรวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีของประชากรด้วยหรือเปล่า จุดนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบควรจะมีสิทธิ์ออกเสียงอย่างเสมอภาคกัน เราควรเพิ่มพื้นที่สีเขียวและธรรมชาติแต่ทำไมต้องแบ่งแยกพื้นที่ในประเทศเป็นส่วนที่มีแต่ป่าแล้วก็อีกส่วนที่มีแต่คน ดิฉันเห็นชุมชนในเมืองใหญ่ที่ยังมีพื้นที่ทางธรรมชาติเหลืออยู่บ้างและมันก็มีระบบนิเวศในตัวเองมีสัตว์ท้องถิ่นมีพืชท้องถิ่นแต่กลับถูกทำลายลงไปเรื่อยๆในขณะที่เราหลับตาต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องชาติพันธุ์ในพื้นที่ที่มีธรรมชาติหนาแน่นเพื่อจะรักษาผืนป่าและผืนน้ำให้ตนเองได้เสพกินจากทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกจำกัดให้ผู้มีอำนาจและคนเมือง ทำไมเราถึงไม่หันมาขยายพื้นที่นิเวศของตัวเองบ้าง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่แก้ปัญหาด้วยการกวาดต้อนชนพื้นเมืองให้ออกจากป่าและพื้นที่ทางธรรมชาติอื่นๆไปเลย ดิฉันคงต้องถามคุณกลับว่าแล้วทำไมคุณถึงยังนั่งอยู่ในบ้านของตัวเองอีก คุณไม่สามารถกำจัดควันโดยไม่ดับไฟได้อย่างไรก็ไม่สามารถกำจัดปัญหาสิทธิมนุษยชนโดยไม่แก้ไขยังไง ข้อต่อมาคือชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียมส่วนหนึ่งเพราะการถูกกีดกันทางสังคมและโครงสร้าง ที่ทำให้ชาวกะเหรี่ยงไม่สามารถต่อสู้ทางกฎหมายได้เท่าๆกับพลเมืองกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสัญชาติการเดินทางค่าใช้จ่ายการถูกเลือกปฏิบัติแนวคิดของกฎหมายหลายฉบับที่ไม่เคยปกป้องกลุ่มคนชายขอบและการถูกลดทอนปัญหาจากสายตาคนนอกเกิดเป็นการจำกัดศักยภาพและพื้นที่ในการได้รับความยุติธรรม ในประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายสิทธิชนพื้นเมืองหรือสภาชนเผ่าหรือกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ดังนั้นเมื่อถูกละเมิดสิทธิดังกล่าวพวกเขาจึงไม่มีเครื่องมือทางกฎหมายที่จะใช้คุ้มครองและรับรองสิทธิของตนเองได้นี่เป็นปัญหาที่ชนพื้นเมืองทั่วประเทศต่างก็ประสบร่วมกัน หากชาวบ้านและคณะกรรมการยังไม่สามารถพูดคุยกันได้ถึงประเด็นข้างต้นก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดการแก้ปัญหาขึ้นและการเพิ่มข้อกล่าวหาให้ชาวบ้านในครั้งนี้จะกลายเป็นการปิดฉากทางออกของชาวบ้านบางกลอยไทยแผ่นดิน และยังเป็นการแสดงท่าทีเพิกเฉยต่อความลำบากของกลุ่มชนพื้นเมืองอื่นๆไปในตัว หลายๆคนที่มาวันนี้ก็คงเคยจะได้ยินชื่อของทัตตินอแอมินิมาก่อนแล้วนะคะทัตติอายุมากแล้ว เป็นอัมพฤกษ์และก็เป็นคนชายขอบก็คือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เรียกได้ว่าเป็นคนชายขอบที่ทับซ้อนกันถึงสามวง แต่ว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกดำเนินคดีทั้งหมด เจ็ด ข้อหาจากกฎหมายถึง สาม ฉบับ นอกเหนือจากการจัดนอกเหนือจากการจำกัดสิทธิในการเข้าถึงความยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียม ดังที่เพิ่งจะอธิบายไป พะตียังมีความจำกัดทางด้านร่างกาย และเป็นกลุ่มเปราะบางต่อการถูกโรคระบาด พะตีและชาวบางกลอยใจแผ่นดินกำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาหารที่ดินทำกิน ถูกเลิกจ้างงาน ถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐ และเป็นภัยต่อสังคม ถูกทอดทิ้งโดยหน่วยงานรัฐที่ปล่อยให้พวกเขาถูกดำเนินคดีโดยไม่รักษาข้อตกลง และถูกกุข่าวลือทำให้เกิดความเสียหายและความเข้าใจผิด เสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคระบาดมากกว่าคนในเมือง เหตุผลเหล่านี้ทั้งหมดทำให้พวกเขาที่ยากจนอยู่แล้วแร้นแค้นขึ้นไปอีกขาดสวัสดิภาพและอิสระในการใช้ชีวิต แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองเห็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็คือ พวกเขาเป็นคนจน เพราะว่าขี้เกียจ พวกเขาถูกดำเนินคดี เพราะว่าทำผิดกฎหมาย พวกเขาไม่ได้รับความเมตตา เพราะว่าพวกเขาเป็นคนเลวที่เผาป่า ทำลายแม่น้ำ งอมืองอเท้ารอคนบริจาคขึ้นไปทำบุญ เป็นคนต่างด้าวไม่ใช่คนไทย ส่วนผู้สูงอายุอย่างพะตีนอแอะ ก็เป็นผู้พิการคนหนึ่งที่เป็นเครื่องมือเรียกร้องความสงสาร เพื่อให้ชาวกะเหรี่ยงสามารถเห็นแก่ตัวได้มากขึ้นเท่านั้น